สวัสดีครับ วันนี้ผมกลับมาอีกครั้งนะครับ กับเจ้าตัวนี้เลยเป็นปืน Glock นะครับผมจาก GHK เป็น glock สิบเจ็ด GHK นะครับผม ตัวนี้เป็น Gen ห้า แล้วก็เป็น MOS ด้วยนะครับผม นี่ ตัวนี้ก็จะมีอ่า รางไว้ติด dot ติดจุดเล็งได้นะครับผม ส่วนตัวนี้เป็น สไลด์กับท่อนอกเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ไม่ใช่เป็นเหล็กเหมือน gen ก่อนแล้วนะครับ เหมือนตัว สิบเจ็ด gen สาม ทีแรกที่เขามาจะเป็น สไลด์เหล็ก ซี เอ็น ซี นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี แล้วก็ได้ทำสี Cerakote มาด้วยนะครับผม โอเคของก็เพิ่งมา สักพักนี่เลยนะครับผม เดี๋ยวมาแกะดูกันไปพร้อมๆกันเลยขออนุญาตนะครับ ดูนี่ในกล่องเขาให้อะไรเรามาบ้าง นี่ อะไร อ๋อ ตัวนี้เป็นอ่าอะไรเนี่ย เป็นเหมือนตีนตุ๊กแกนะครับ ไปติดเสื้อติดอะไรนะครับ อืม ตัวนี้เขาแถมนะครับ เขาไม่ได้ขายเนาะ ผมไม่รู้นะ น่าจะมีทุกกล่องนะครับ แบบนี้ โอเค แล้วก็ อะไร อ๋อ มีหกเหลี่ยม อันนี้ไม่แน่ใจไว้ขันอะไรนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกที แล้วก็ตัวนี้อะไรเอ่ย อ๋อ เป็นแผ่น อ่า แผ่นเพจนะครับ รองสำหรับติดดอทนะครับผม น่าจะมีหลายเบอร์เลยนะ เห็นเขาว่าตัวนี้ก็คือสามารถติดดอทได้เกือบทุกตัวที่มีในตลาดตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็ปืน ว้าว สีคือสวยมากครับ สีเนียนสวยมากเลย ความรู้สึกแรกที่จับก็คือมันเบาครับ ปืนเบากว่าตัวตัวที่แล้ว เบากว่าตัว สิบเจ็ด Gen สาม นะครับ เบากว่าก็ ระดับหนึ่งครับ เพราะตัวที่แล้วอ่ะความรู้สึกคือสไลด์มันจะ เอ้ย น้ำหนักมันจะทิ้งไปทางสไลด์นะครับ แต่ตัวเนี้ยเหมือนแบบ มันอยู่กลางๆครับ เออ โอเคเลย แล้วก็มีอะไรอีก เออ magazine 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 อ๋อ นี่ magazine อยู่นี่นะครับ แล้วก็มี อ่า มี loader มาให้เหมือนเดิมนะครับ ตัวที่แล้วก็มี loader มาให้นะครับ แล้วก็มีคู่มือ อ่า คู่มือตัวนี้นะครับ จะเป็น ตรงรุ่นเลยนะครับ ไม่ใช่ของ สิบเจ็ด Gen สาม เอามาใช้นะครับ นี่จะเป็นตัว สิบเจ็ด Gen ห้า เลยนะครับ อ่า อืม ตามรูปตามอะไรก็คือเป็นของ สิบเจ็ด Gen ห้า เลยนะครับ ตรงรุ่นเลย อืม อ่าตัวนี้นะครับจะเป็นการปรับ hop แบบใหม่นะครับ นี่ เพราะว่าตัวเดิมมันต้องถอดท่อนอกออกมาแล้วก็ปรับนะครับเขาว่าเขาบอกว่าตัวนี้สามารถปรับได้จาก ภายนอกเลยนะครับ ขันเข้าไปเดี๋ยวผมจะลองเอาให้ดูเนาะ มีการติดตั้งนี่มีเพจมาให้โอเคอันนี้เป็นไดอะแกรม โอเคในกล่องก็หมดแล้ว ขออนุญาตเก็บกล่องก่อน แมกกาซีน อ๋อแมกกาซีนนี่คือเขาทำมาเป็นห่อชิ้นเดียวเลยนะครับ ต้องหาคัตเตอร์มาตัดนะ ขออนุญาตตัดก่อน อ่าแมกกาซีนเรามาแล้ว โอเคเอากล่องออกไปก่อน ก็ตัวนี้จะเป็นแมกกาซีนนะครับผม แมกกาซีนก็น้ำหนักเบาเหมือนเดิมนะครับ อืม เอ๊ตัวนี้รู้สึกจะไม่เหมือนเดิมนะ <coughs> ผมจำได้ว่าเจนเก่าเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะ ผมไม่แน่ใจว่าแม็กตัวนี้ได้ Cerakote ด้วยหรือเปล่านะครับแต่ว่าสีไม่เหมือนเดิม <coughs> สีตัวนี้ไม่เหมือนเดิมขออภัย สีคล้ายๆสไลด์นะครับขอลองใส่แมกกาซีนก่อน อ๋อ เหล่านะ ผมรู้สึกว่าปีนี้ <coughs> สิบเจ็ด Gen ห้า เนี่ยออกเกือบหลายค่ายนะที่ผมเห็นนะปีนี้ ก็มีเอ่ออะไรนะ โตเกียวมารุอิที่เป็น สิบเจ็ด Gen ห้า นะครับก็ออกมาแล้วก็มี เอส อาร์ ซี เอส อาร์ ซี ก็เพิ่งออกมาผมเห็นนะแล้วก็มี ของ วี เอฟ ซี ไอ ยูมาเล็ก วี เอฟ ซี ครับ ก็เพิ่งออกมา ตัวนั้นก็เป็นตัวติด ก็คือหลักๆที่ออกมาเนี่ยจะมีการติดดอทได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ และตัวนี้ก็เป็นของ GHK เนาะ น่าจะแบบ ที่สุดของของ สิบเจ็ด Gen ห้า แล้วมั้งผมว่านะ นี่เขาจะมี ตัวเพจก็คือเรายกฝาตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ เอาเพจที่เขาให้มาลอง นี่นะครับตามนี้เลย เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาลอง แต่งลองอะไรไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ unbox ก่อนนะครับเออเดี๋ยว จะดู feeling กันด้วยนะครับ โอ้ เดี๋ยว ผมว่ามันเหมือนเหล็กอะ ทั้งๆที่มันก็เป็นอลูนะ เดี๋ยว เนี่ยมันคืออลูมิเนียม ซี เอ็น ซี นะครับแม่เหล็กจะดูดไม่ติดนะครับ นี่อะไรหัวน็อต โอ้ เสียงเพราะมากครับ อ๋อแต่ว่าขอล้างปอกหลอกนี่คือเป็นเป็นเหล็กนะครับ อืม เสียงเพราะมาก อ่า น้ำหนักไกนะครับ เขาบอกว่ารุ่นนี้มีการปรับปรุง ไกจากรุ่นที่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองไปพร้อมกันเลย อืม ผมว่าไม่ต่างนะ รีเซ็ต น้ำหนักไกผมว่าเท่าของเดิมเลยนะ เท่าตัว สิบเจ็ด gen สาม นะครับ เท่ากับรุ่นที่แล้วเลย อ่า แล้วก็อีกอีกจุดหนึ่งที่เขาบอกว่าปรับปรุงมาก็คือการ ถอดสไลด์นะครับ ก็คือตัวนี้มันจะนิ่มกว่ารุ่นที่แล้วนะครับ จากตัว สิบเจ็ด gen สาม นะครับ กดกันเล็บขาดเล็บฉีกเลย ผมผมเองก็ฉีกเหมือนกันนะครับ ตอนนั้น เดี๋ยวมาลองถอดกัน อ่ะ ตัวนี้นะ อ่ะ นิ่มนะ นี่ นิ่มเลย นิ่มเลย นี่เบาๆเองเนี่ย ปุ๊บ หลุดแล้ว อ่า ดูข้างในกันนะครับ อืม ภายในก็ยังสมจริงเหมือนเดิมนะ มองไกลๆนี่ใครไม่รู้ก็นึกว่าเฟรมของปืนจริงเลยนะข้างล่างเนี่ย อืม อ่า ตัวนี้ก็จะมีคันค้างสองฝั่งนะครับ จะมีชุดยิงเหมือนเดิมเป๊ะเลย ชุดยิงนี่คือทั้งทั้งหมดเนี่ยในในห้อง ชุดยิงตรงเนี้ย ผมว่าน่าสามารถใช้กับของเดิมได้นะ รุ่นที่แล้วอะไรเงี้ย มีของเดิมเสียหายก็ปรับเปลี่ยนใช้กันได้นะผมว่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้างล่าง <coughs> ข้างบนก็ ไกด์หลอดเดี๋ยวนะ อ๋อ ถอดง่ายมากครับทำไมมันเบาจัง อ๋อ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับผม เออทำไมเป็น guide rod พลาสติกมาเนี่ย เป็นสปริงสองชั้นนะครับ แล้วก็เป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะ ก็คือทั้งหมดเลยอ่ะ เป็นพลาสติกหมดเลยอ่ะ อืม ไม่รู้ว่าจะมีของแต่งมาแต่ให้มีเปลี่ยนไหมนะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะ เออ แต่สปริงค่อนข้างแข็งนะ โอเค อ่า นี่จะเป็น ท่อนอกเนี่ย ขออนุญาตผ้าเช็ดนิดนึง โอเค อ่า ตัวนี้จะเป็นชุด hop up แบบใหม่นะครับ ก็คือสามารถเอาสปูสกรูขันเข้าไปข้างๆนี้ได้เลยนะครับ สกรูที่เขาแถมมาน่าจะเป็นตัวนี้แหละ ตัวเล็กนี่นะครับ ขันเข้าไปได้เลย เท่าที่ดูก็คือยังไม่มีการตั้ง hop มานะครับ hop นี่ก็คือเป็นแบบใหม่นะใช้กับของเดิมไม่ได้นะครับ การทำงานก็คือน่าจะเป็นแบบว่า ขัน ขันสกรูตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วตัวแผ่นนี้แผ่นยาวๆนี้นะครับ แผ่นยาวๆนี้เขาจะเลื่อนไปด้านหน้า เพราะตัวนี้มันจะมี เหมือนสะพาน slope ไว้นะครับ พอตัวนี้เลื่อนไปข้างหน้าปุ๊บแผ่นตัวนี้ก็จะถูกกดลงนะครับนี่นี่แบบนี้เลย แล้วก็จะไปกดกับ hop กดกับยาง hop เรานะครับ อ่าแบบนี้เลยนะฮะ ประมาณนี้ ยางค้างเลย โอเคก็ประมาณนี้ครับ ส่วนท่อนอกก็อลูมิเนียม ซี เอ็น ซี นะครับ ผมว่าสามารถใช้กับตัว Gen สาม ได้นะ เออหรือเปล่าไม่รู้นะเออตัวนี้เขาจะมีเลขห้าด้วยนะ น่าจะสำหรับ Gen ห้า นะครับ ลูกสูบ เหมือนเดิม ลูกสูบน่าจะใช้กับของเดิมได้นะผมว่า โอเคเดี๋ยวมาลองประกอบ แล้วก็ลอง test ความเร็วกันดูนะครับ แต่ปืนแห้งมามากเลยนะ ขออนุญาตฉีดนิดนึง ปืนแห้งมาก ผมมีซิลิโคนเหลวอยู่นะรอสักครู่ ปืนแห้งมากๆเลย ตัวนี้จะเป็นซิลิโคนเหลวนะครับซิลิโคนเข้มข้น โอเค อืมลื่นขึ้นเลยทีนี้ fitting <coughs> เหมือนเดิมนะครับ ก็ดีอยู่นะ โอเค เดี๋ยวมาลอง test ความเร็วกันนะครับ แก๊สสิบสี่กิโลเหมือนเดิมผมชอบความหนักหน่วงอยู่แล้ว ประมาณนี้ก็พอ ลูกกระสุนก็ ศูนย์จุดสองศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวใช้ loader ของผมไปก่อนนะ ยังไม่ได้แกะ loader ของเขาเลย สักสามนัดนะครับผม เสียงน่าจะดังอยู่ตรงนี้ โอเคมาดูความเร็วกันนะครับ ครั้งแรกของผมเหมือนกันนะมา นัดที่หนึ่ง โอ้ ทำไมรู้สึกว่า recoil มันหนักมากเลยอะ มันไม่เหมือนสไลด์อลูเลยนะเนี่ย ความเร็วอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบแปดนะครับผม นัดที่สอง สามร้อยสามสิบแปด สามร้อยห้าสิบสี่โอ้ recoil หนักมากและเสียงดังมากครับ สุดยอด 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 เฉลี่ยสามนัดนะครับ สามร้อยหกสิบ นะครับ ถือว่าแรงกว่าตัวเก่านะ ผมว่า เพราะว่าตัวเก่าอ่ะที่ผมเคย test อ่ะ มันอยู่ สามร้อย สามร้อยสิบ ประมาณนี้เองครับ นี่แค่แม็กธรรมดานะเนี่ย ไม่ใช่ ซี โอ ทู โอเค เดี๋ยวเรามาลองดู feeling กันใหม่ กดตัวนี้ไปนะครับ อือหือ อือหือ ชอบเลย recoil หนักมากครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ดีกว่า เดี๋ยวคราวหน้า ผมจะลองหาของแต่งเล็กๆน้อยๆ อย่าง dot อย่างอ่าตัวแม็ก ไอตูดแม็ก อะไรพวกนี้ ไฟชงไฟฉายอะไรเงี้ยครับ มาลองติดให้ดู โอเค คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป unbox แล้วก็รีวิวสั้นๆนะครับสำหรับ GHK glock สิบเจ็ด gen ห้า นะครับ MOS เสียงเป็นไง โอเค ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปลงให้เรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็ทยอยถ่ายอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม